สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวตัวคุมชาร์จนะครับ ตัวนี้เป็น ของคาบูนะครับ เป็นเสียบตรงรุ่นแทน แผ่นชาร์จของรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูความแตกต่างระหว่างตัวนี้กับ ตัวแผ่นชาร์จเดิมครับ อันนี้คือแผ่นชาร์จเดิมของรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สิ่งที่ มันแตกต่างนะครับ ก็คือตัวนี้ไฟมันนิ่งแล้วก็ดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามา เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าแผ่นชาร์จเดิมไฟมันแทบจะไม่กระพริบนะครับตอนรอบเดินเบาแล้วมาฟังเสียงแตรนะครับ แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนใส่ กล่องคุมชาร์จตัวนี้นะครับ อันนี้รถไม่มีแบตเตอรี่นะครับ มันอาการก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วลองเปลี่ยนใส่กล่องคุมชาร์จนะครับ โอเค นี่เราเปลี่ยนใส่กล่อง คุมชาร์จตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู แตรก่อนนะครับ เสียงก็จะ อันนี้ขนาดรอบเดินเบานะครับ เสียงก็จะดังลั่นเลยนะครับ ไฟก็จะนิ่งครับ ดูไฟเลี้ยวกระพริบปกติเลยนะครับ เหมือนรถมีแบตเตอรี่เลยครับ ทั้งที่รถไม่มีนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม